มาค่ะ มาชิมมะม่วงดอง พ่อค้าเพิ่นส่งมาให้ชิม ชิมกันค่ะ มะม่วงแก้วนะคะ ดอง เกลือนัวๆ ไม่หวานนะ แต่ออกเค็มนิดๆ มะม่วงแก้ว แก้วบ้าน อร่อย เทสก่อน เดี๋ยวจะเอามาขาย ช่วงนี้มะม่วงดิบแพงมาก โลละ น่าจะประมาณ 50 กว่าบาท มันแพงโพดเนาะ ต้องกินมะม่วงดองไปก่อน อร่อยเนาะ อันนี้แบบบ่ได้ปอกเปลือก สับมากินเลย แซ่บ แก้วิน แก้เวียน แก้เมารถ แก้แพ้ท้อง แก้ง่วง ง่วงนอนตอนบ่าย ชื่นเลย ตาสว่างเลยแหละ <laughs> ส้ม ส้มแซ่บ เดี๋ยววันจันทร์จะไปเอา จานนี้สองลูกนะ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนั้น เนี่ยเม็ดเพิ่นนะ ก็ไม่ใหญ่นะ ปอกเปลือกเนาะ อร่อยใช้ได้